เฮ้ยตะกี้ผมก็ไม่ต่างไงพี่เหรอ โหทอยตัวเดียวนะตัวเดียวพอ แม่ แดกแดก
สู้กัน
สู้กันด้วยความ
แค่เนี้ยแค่เนี้ยแค่เนี้ย
เบา
โอเค
ไม่ตัว
เอา
เฮ้ยโอ้
เฮ้ย
สามไม่มีเดินอยู่แล้วไงตัวนี้มันก็เดิน
โห
1 2 3
ไม่ได้มันขี่ดีกว่า ว่ายังไงมันเป็นตรงนั้นได้ ไม่งั้นหา
เปิดมาสักแต้มหนึ่ง
แรงเลย
เอารู้สึก
ได้เปล่าได้เปล่า
ได้แต่จะไปทำไมเปล่าจะไปเปล่า
เอาไป
เนี่ย
ไหนหมากก็เบิ้ลละ
กูก็อยู่บ้านนี่แหละ
สู้เลยเหรอ6 แต้ม5 แต้ม6 แต้มข้ามไปเลย
โอเคทางยุทธวิธีกูชนะละ
ข้ามไม่ได้ด้วย1 2
อะไรหนึ่งสอง
1 2ก่อน3 ข้ามไม่ได้กูก็อยู่บ้าน
ใส่ตวง เออต้องงั้น
เมาละเออ
5 6ไม่มาแพ้เลย
6-5ก็ได้
ไอ้ ยุทธวิธี
ใส่ไปสองตัว
แบ่งกัน เผื่อมัน6 6
ไม่เอานี่ไปเผื่อเออ
เอาไหนไป
นี่ไง
ผมไม่เอากูจะอยู่บ้านด้วย
ปิดหน้า
อยู่บ้านไม่ดี
ปิดหน้าไว้ปิดหลังดิ ไอ้เหี้ยทรงไม่ดีเอ้ยสวยด้วย
เฮ้ยเฮ้ย
สวยด้วยเคน
เฮ้ยยังไง
กูขอเกิดก่อนละ เอ้า
ไอ้
มันต้องมาใจสักตัวแล้วปะ ไอ้เหี้ยมันซ้ำๆว่ะ แม่งเบิ้ล2เบิ้ล4นี่แม่งแบบอาการไม่ดี
เอาไปไอ้นี่
1 2 3เบิ้ล6เบิ้ล6ยังได้อยู่
โอ้เบิ้ลหกเบิ้ลห้านี้น่าจะเยอะนะ เอา เรียบร้อย
จ่าย10 บาทแล้วผมเลิกเลยได้ไหมเนี่ย
มึงต้องแคปเหมือนกู วีคละ50
หมดละ โอ้มาวันจันทร์เปิดไป-40นี่กูเลิกเลยนะพรุ่งนี้กูไม่มาละ
อี
เฮ้ย
โอ้ยมันไม่ไป64วะสัตว์เอ้ย
ต้องมันก็ต้องไปอ่ะ
อ่ะกูไปก่อน ไม่ถึงอีก
เฮ้ยเออ
แม่งไม่ถึงไงตอนแรกนึกว่าถึง
เฮ้
เอาหนี
ย อะไรเนี่ย
โอ้ถ้า46ก็ยังสวยนะลูกเนี้ย
ถ้าสี่หกก็สวย สองตัว
ว้าวแต่ว่า
เอ้ยเดี๋ยว เอาไง
เอ้ย
สองตัว
จะพอแล้วจะปิดอยู่ไหมเหรอหมากผมเร็วนะ
ช้าช้าพี่ช้ามากมันเร็ว
หมากผมเร็วนะ
หมากเอกเร็ว แค่ไม่ปิดหกตัวแค่ปิดห้าตัวเอกยังแย่เลยจริงๆ
แค่นี้ผมก็ลำบากแล้วผมว่า
เออแค่นั้นเอกยังแย่เลย
ถ้าผมรู้นี้ไม่ได้ผมชีวิตผมหาไม่มี5ตัวเดียวกับไม่มี3ไป3ไม่มีไม่ไป3นี้วะ
อืม
ไม่มี2 5กับ2ไม่เอา 4 2 3 4 1
อ่ะห้าโอเคไม่มีอะไร
4 2 4 3ไอ้เหี้ยชีวิตหาไม่ว่ะ
อะไรโอเค
เอาเว้ย
6-3 6-3นี่เลยนะ
เออ
<laughs> เกมพลิกเลยนะ
ถูกไหม
นั้นสี่ใช่
ไอ้ เป็นอะไรเนี่ย
สามแล้วก็ห้าห้าจากนี้มา
โอ้ย
โอ้ย
อืม
6 1 6 2 6 3 6 4มัวแล้ว มัวแล้ว
อืม
6-6
6 6อย่างเดียว
อุ้ยโอ
เอ้าอุ้ย 6 3เอาอะไรตัวเว้ย
้ย
ไอ้เหี้ยกูว่ากูตายตรงนี้ก่อนแน่เลยวะ บ้านแตกเสลดขาด
โอ้ยไม่ได้รู้
เดี๋ยวไอ้เหี้ยโทรศัพท์จังไหม โทษ ต้องรับใช่ไหมจริงๆต้องรับ
ตั้งรับหมากตั้งรับ หมากมันไป
เฮ้ย
มีโอกาสแตกเยอะตรงนั้น
เออ
ถ้าผมไม่มีหกนะ
สูสี
ใส่ห้า
เฮ้
อ่ะไม่อ่ะไม่เปลี่ยน
ย ห้าก็ได้น่าเกลียดน่าเกลียด
มันสบายสบาย
กูก็คิดอยู่มึงจะ
เดี๋ยวผม
เพราะว่าไม่
เฮ้ย
กันไปก็นะ
เออถูก
ได้เฮียเลยเราไม่ได้
ไม่ มึง
ตายห่าเลยมึงเฮ้ยเนี่ย
ช็อตเนี้ยตี
เฮ้ยมึงนี่ตายห่าเลยนะ
มึงมี คือถ้ามึงวัดมันก็
แผลจากรอดนะ
อืม
จากรอดอยู่
จริงๆมึงก็มีสิทธิ์ตายถูกป่ะตัวเนี้ย
จากมีลุ้นมีลุ้นนี่อ่ะ
มันก็น่ากลัวเหมือนกัน
อืม
แพ้เฉยเลย
กูก็เลยคิดว่าจริงๆเกิดมันจะดีกว่าเกิดก่อน
ยกไปนี่แพ้เฉยเลย
เพราะว่าเกิดมานี่ก็มีพบ
เฮ้ยอะไรเนี่ย
มันหลายหน้าก็มีสิทธิ์เกิดได้มากกว่า
เพราะไม่เพราะห้ามึงหมดแล้วนะ
โอ้โห
ห้ามึงไม่เหลือแล้วนะ
6 2
ถูกป่ะ
อืม
ก็ต้อง
ต้องเอาแล้วนะ
แล้วถ้าเกิดมึงต้องเปิด
ต้องใส่แล้ว
พี่นิก
รูนี้หรือรูเนี้ยพอเกิดมึงก็จะแบบ
6 ก่อน ไม่มี2อีก
โดนกันสี่ตัวเหนื่อยนะอืม
กัดฟัน
ตอนนี้ก่อน
ไม่สั่นแล้ว
6 2แหน่สิแหน่สิ แหน่สิ
นั่นแหละใกล้ถึงเวลาแล้ว
สูงเริ่มสูงละ
เริ่มสูงนะ
เริ่มสูงละ
เฮ้ย
ไม่ได้สักที
ไม่ได้สักทีวะ
โอ้
โอ้วันนี้เวรกรรม
โอ้ห่าง
ของนู้นก็ได้เฉลี่ยไว้
นี่ดูกันใช่ไหมครับ
6 2
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ฮัลโหลครับ ครับ
5 1
ฮัลโหลครับ
เฮ้ย
11 11เนี่ยลำบาก
เอาห้าก่อนไหมห้าใส่รูก่อน เดี๋ยว6-2มานี่
ไอ้นี่กูหลุดนี่กูแพ้เลยเนี่ย
เออ
สูสีเลยนะให้หลุดแล้วสูสีเลย หกมาตัวที่หกไม่มาไม่ลองแล้ว หกไม่มาลองละ
อย่าเยอะดี
ฮัลโหลครับ
โอ้ย
ยังมีอยู่
ครับว่าไงครับ
หกมาตัว
อ่าครับ
ไม่มาแพ้ ไอ้เหี้ย
เริ่มตึงแล้วนะจาน
เหลือสองตัวฮะ
อ่า เป็นสแกนนะครับ ใช่เอาตัวโฉนดสแกน
หมดแล้วอะ
อ๋อไม่ครับเป็นตัวเครื่องเลยครับ
เอาไงดีระหว่าง
ถ้าเปิดหน้าบ้านไม่งั้นก็สองตัวนี้ ยังเล่นได้อยู่อีกตาหนึ่ง
เล่นได้อยู่อีก
เพื่อ
อ๋อ
เพื่อหนึ่ง
ตอนปริ้นก็เลือกเป็น
เพื่อตาหน้าเกิดหนึ่งได้
actual price มันก็ให้ actual size มันก็กลายเป็น B3 ก็ของจริงครับ
มันเกิดได้อยู่แล้ว
กัดฟันเฮ้ยมึงเกิดได้อยู่แล้วเดี๋ยวมึงคอยดูไอ้ต๋อง
เออ
เฮีย
อ๋อไม่ใช่ครับเป็นสแกนครับพี่
เขาก็ต้องฝืนเหมือนกันนะแต่ว่าเขายังตัวเขายังเต็มอยู่
โอ้โห
เป็น B3 ครับถ้าจำไม่ผิด
ไอ้กูรอข้าม
แม่งเร็วไปหน่อย
ใช่
เกิด15
โอ้โหอย่างสวย
อ๋อ
15ข้ามไป
ได้
ไม่ต้องคิด
ก่อน
ครับเรียง
แล้ว <laughs> ไม่ต้องคิดแล้วอันเนี้ย
อ่าได้ครับ เป็นทั้งชุดเลยไหม
สวยสวย
หยุดไปกัน
เอาห้าลูกก่อน สี่ใส่
อ๋อได้ครับ
ไอ้เหี้ยกลายเป็นแบบ กลายเป็นสูสีเฉย มึงไม่ข้ามกูแพ้นะนั่นไง
นั่นไงนั่นไง
เดินหาสี่ เดินหาสี่ ตอนนี้เดินหาสี่อย่างเดียว
เฮ้ย
อีก
ยังมีอยู่ยังมีอยู่
ตัว
เนี่ย
อืม
อ่า
ไม่เป็นไร
หกมาตัว
ห้า
ห้าไม่มีอ่ะ
จริงๆกูคิดแล้วมันไม่มีหกตัวเดียว
ยาก
งงเฉย
อืม
เขาก็ยังเหมือนกัน
ไม่เล็กกับพี่
เกียร์เกียร์เกียร์
เล็กก็ยังดี
นี่เดี๋ยวเขาเพื่อเขาเปิดมานี่เลยก็ได้เนี่ย
ลุ้นพี่นิกเบิ้ลเล็กอย่างเดียว หกมาตัว
นะ
ไอ้เหี้ยหกมึงไม่มากี่เกมแล้วนี่
โอ้ย ไปยังอยู่อีกเหรอ
สูสีนะ
ไปสองตัว
ไม่มาหน่อยนึงเนาะ
ฝืนฝืน
อืมหมายถึงไว้
กู
หน้าแหก
น่าแหกแล้ว
หนึ่ง สองสามสองก่อน
สองอยู่สองอยู่
สาม
สาม
จริงเบิ้ลไม่ดีนะ
นะครับ
แต่ก็ยังได้
ตัวอื่นไม่สวย
มา
นี่เลยไหมโอ้โห
นี่ไง
เขา
เดินได้
ก็
มันได้นะ
มีกัน
เออนี่เลยไหม
เดินได้แต่
แต่ก็เดิน
เดินนี้ไป
ขู่
นี้ก็ได้
ก่อนก็ได้ นี่ก็ได้
เนี่ยนี่ไง
เออนู่นนู่นนู่นดีกว่า
ตัวนี้มีอยู่
ตอนนี้หมากูเร็วกว่านิดนึงทำไงก็ได้กูเดินยังไงก็ได้ไม่ให้กูขาดทุนให้
รอหกตอนนี้รอหกหกสามหกข้ามเลย ไปเฮ้ยหกต้อง ถูกแล้ว
อะไรวะ
เราไม่ลงรูนี้หกลูก
เออ
ลาก่อน
ให้เมา
เฮ้ย
เอ้
เฮ้ย
ไม่เอานะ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 จริงๆมันต้องเป็นหกนะ
ยไม่เอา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  ไม่เอาเออไม่ต้องมันหก
มันต้องเป็นหกนะ หกตัวนึง ไอ้เฮ
อุ้ยเหี้ย
ีย
เกิด
หนึ่งเดี๋ยวนับก่อนค่อยๆนับ
เริ่มถอยแรงนะเริ่มถอยแรงนะไอ้สัส
หนึ่งไม่น่ามีอ่ะ นับดิมีไหม
นี่ก็ได้เดี๋ยวปิดนี้เลย
มันปิดได้นะหนึ่งสอง
หนึ่ง
สอง สามสี่หนึ่งสองสามอ่ะ สี่ก็เนี่ยสี่มันจะเหลือแค่ตัวนี้ตัวเดียว
นั่นแหละสวิตช์นั่นแหละ
อันหนึ่ง
ข้าม
ข้ามได้ โกยเถอะโยม
อุ้ย
โยมโยมโยมยังไงโยม
อุ้ย
สี่หนึ่ง
42 43 44พอดี
จะปิดกูตรงไหนเอาจะปิดกูตรงไหนไม่เลือก
เดี๋ยวกูปิดตรงนี้
ทางกูเยอะเหลือเกิน
ไม่ให้ปิดหรอกทั้ง โกยแล้ว
เอ้าหกไม่เข้าอ่ะ
ไม่เข้า
กลัวโดนนี่อ่ะกลัวโดนนี่
เฮียอะไรล่ะ ไอ้เฮียแม่งเหลือรูเดียวแล้ว
ตัวนี้ไม่ได้แบบ
เนี่ยแม่งปิดกูอีกรูแล้วเนี่ย
กันเบิ้ลสองอ่ะ
เป็นเบิ้ลสาม
อืม แล้วก็
เบิ้ลสามเบิ้ลสามเบิ้ลสามโคตรเก็บไม่ได้
จบกัน
ได้แค่สาม
เป็นแผน
อะไรก็ได้สวิตช์มารูเนี่ย
โอ้ย
เกิด
เกิด หนึ่ง
สวิตช์เลย
สามแล้วเนี่ยเดินลอยเดินลอย
เรียบร้อยดีกว่า
เออเดินลอยนั่น
ผมว่าเดินลอยแล้วก็รอไอเนี่ยมันลงนี่
เออ
ไม่หนึ่งสองสาม
เดี๋ยวติดเดี๋ยวติด ลูกมันกำลังปิ้วปิ้วเลย
อุ้ย
ไม่เป็นไรเนี่ย
ยังเยอะอยู่ยังเยอะอยู่
นั่นละ
หนึ่งสอง
ออกมาไปเลย
กลับเลย
นี่มาปิดไม่ได้แล้วยกหัว
อุ้ย
ไม่มีก็ไปไม่มีก็ไป
ปัดก่อนก็ได้
ปัดก่อนอ่ะปัดก่อนนะ
ปัดก่อน แต่ผม
โอ้ยยังไม่ต้องปัดอยู่แล้ว
สามสี่ผมน่าจะมีหกก็มี
แต่ไม่อาจจะไม่เบิ้ลเลย
เฮ้ยหนึ่ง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  หนึ่ง
ป๊อกแม่ง
โอ้มันเกือบ
อย่างเยอะเลยนะ
เอาจริงมัน100%นะเว้ย
เท่ากันเท่าไหร่เท่ากัน
ไอ้เหี้ย
กูก็ไม่มี
หาปัดยกท้าย
จัดเลย
ต้องไปแล้ว ต้องไปแล้วเอาจริงๆผมว่าผมเป็นผมยกไปเลยอะสามสี่เยอะแล้ว
ไอ้เฮียเบิ้ลเยอะแต่เก็บได้สองตัว
<laughs>
เอ้ย
เอาไป
ไปไปไป
ขึ้นขึ้น
แต่ตาแล้วเนี่ย
โอ้ยโอ้ยเอาเนี่ยเอาเนี่ย
ละจะได้ หายไปเลย
หนึ่ง
ก่อน สอง สาม
สี่
เข้าก่อนไหมเข้าก่อนไหมตรงนี้มันไม่ลำบากหรอก
ก็ยกซะ อ่า ก็จับนู้นตัวหนึ่งก็ได้หรือก็จะอันนี้ก็ได้
มาจาก ตัวหนึ่ง
ก็ได้แล้วแต่
ลงแรงวะ
เปิดให้โดนไปเลย
นี่
ปัดได้ปัด ทำส่ง
เปิดดิ ตามไหม
เฮ้ ได้แก้มือแก้มือ
จะอีกตาไหม
นี่มัน
แค่มันไม่มันวัดเร็วแล้วมึงไม่เบิ้ลเฉยๆหมากมันสูสีกูก็กันก่อนจะเล่นแล้ว แต่กูโกงว่ามึงแอบไม่ตายเลยกูกัน คือกูกะว่าสองมึงต้องเปิดเว้ย
อ่ะตัวเดียว
คือถ้ามึงเห็นว่ากูพยายามไม่เปิดเพราะกูกันสอง ถ้าตัวนี้มึง
ให้ขาดเลย
คือถ้ามึงไม่ถ้าสองมึงต้องตัวนี้ต้องขี่ใช่ปะมันจะกลายเป็นตัวเนี้ยไม่มีแค่5 6แล้วกูจะเปิด5
สวยเลย
6ให้มึงข้ามก็คือบังคับว่า
ไปแล้ว
มันต้องไปอยู่แล้ว
มึง 5 6มึงต้องเลือกเอาต้องข้ามอยู่แล้ว
หนึ่งสอง
สอง
เล่นยากอยู่
สาม
มันหมากไวมัน
ยกมาเลยดูห้า เออวิ่งเลย
เดินยาก
ใช่ใช่
โอ้ยเธอโยม
เออ
โยมโยม
เบาจัดเลยกู
ก็ตามมา
ของหน้า
นี
จริงๆมึงกูมีช่วงหนึ่งที่มาตายไอ้เบิ้ลหนึ่งกับ6
่
2 6 2กับ2 2ตา
เฮ้ย
มึงเพราะกูสาทำมาตั้งเยอะแม่งเสือกไม่
ทำเลย นั่นละ
เบาจัดเลยกู
3-1ก็เสียบ้านนะ
ยังได้
3-1 3-2 3-4
อ่ะ
โอ้ยไม่ไปแล้วไม่บ้านช่องไม่กลับแล้ว
โอ้โห
อะไรวะ
อุ้ย
สามรอบแล้วนะ อะไรกันครับเนี่ย
2-6เข้าบ้านไหม
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่สวย
มีตัวหนึ่งกับตัวสามอะที่เลือก
โอ้ย
มันตัวหนึ่งไม่ได้กี่เลย
ส่งมา
ต้องมากี่ ต้องมาตัวหน้าตัว
สาม โอ้ผมยังสูงอยู่ สี่สาม ห้าสี่ สวยสวยอยู่ โอ้ ผมมันจะเสียเปรียบอยู่นะ ผมเยอะมากเลย อ้าว
อื มโอ้ย
ผมใหญ่เลย
เอ้ยหืม
เกือบพลิกแล้ว
เกือบพลิกเกือบพลิก
ทำไมเฮ้
เอ้ยโอ้โหเฮ้ยโหหกแม่งไหลมาเลยอ่ะหกแม่งโกงกูอ่ะ
ยเฮ้ย อืม
สี่ สี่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  หกต้องใหญ่หน่อยเนี่ยสองสามลำบาก
มีให้เลือกสองทาง
ใหญ่หน่อยดิ
ไปดีกว่า
โอ้โห
อันนั้นหนึ่งก็สบายแล้วใหญ่มาทีละตัวผมต้องใหญ่สองตัว
เป็นกูกูไป ฮะเป็นกูเอาตัวนี้ไป
อ้า
เฮ้ยเฮ้ย
มันเสี่ยงอยู่
ว
ได้
ปุ๊บเรา
ใหญ่ไป
ใหญ่ไปใหญ่ไป
ลำบาก
ไปถึงไหน
อ้าวเพิ่งรู้เหรอ
มันลำบาก
เอาไปถึงทอย
กะเอาจบ
คือสมมุติเราเกิดนี้ไปปุ๊บนี่หกตัวเลย อันนี้มาก็
อะไรเนี่ย
หาได้
เบิ้ลเดียวเบิ้ลเดียว
เบิ้ลเดียว เบิ้ลเดียวเบิ้ลสี่เบิ้ลห้าเบิ้ลสามเบิ้ลสามก็ได้
เบิ้ลห้า
เอ้ย
ไอ้
เอาเบิ้ลสองก่อนเอาเก็บสี่ก่อน
สองไม่ได้ว่ะเบิ้ลสองยังน้อยไป
สอง สามสี่
อ่ะอีกทีนึง
เบิ้ลสองไม่น้อยไป
ต้องเบิ้ลอีกทีหนึ่งฮะ
อ่ะคราวนี้อะไรก็ได้
เอ้ย
โอ้ย
เชี่ยอะไรวะ